สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาชมมะม่วงแก้วนะคะ ที่หาทานยากนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวฟังให้จบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครูชุติมาพร ชาแนล เพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ มะม่วงแก้วนะคะ หาทานยากนะคะนะคะ มีทั้งแทบทุกฤดูกาลเลยนะคะ มะม่วงแก้วนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆนะคะ มะม่วงแก้วนะคะ อันนี้นะคะ สุกคาต้นเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ สวยงามไหมคะ นี่นะคะ นะคะ ลูกใหญ่แล้วก็สวยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ สุกคาต้นเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ จากสวนของเรานะคะ เพื่อนๆนะคะ มาชมกันได้เลยนะคะ อันนี้คือมะม่วงแก้วนะคะ ที่หารับประทานยากนะคะ บางบ้านก็มีปลูกไว้นะคะ บางบ้านช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีปลูกไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ มะม่วงแก้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ สุกนะคะ ถ้าสุกแล้วนะคะ จะหวานหอมอร่อยนะคะ รสชาติของเขานะคะ จะไปทานกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะคะ หรือจะไปทานกับข้าวเหนียวมูนก็ได้นะคะ เพื่อนๆนะคะ อันนี้นะคะ นะคะ เวลาสุกนะคะ หอมหวานอร่อยนะคะ เพื่อนๆนะคะ อันนี้เก็บจากต้นเลยนะคะ เห็นยางไหมคะ สดๆเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ แล้วก็เวลาถ้าลูกดิบนะคะ เพื่อนๆนะคะ ถ้าลูกดิบอันนี้เราก็ หัวเหลืองๆนะคะ กำลังหัวเหลืองๆนะคะ อันนี้เราก็ไปทำเกี่ยวกับ นี่นะคะ น้ำพริกปลาหวานนะคะ หรือน้ำพริกกะปินะคะ จิ้มก็ได้นะคะ เพื่อนๆนะคะ เพราะมันจะมีรสชาติอันนี้คืออมเปรี้ยวอมหวานนะคะ เพื่อนๆนะคะ ถ้าหัวลักษณะแบบนี้นะคะ จะเกี่ยวกับนะคะ อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ เพื่อนๆนะคะ นะคะ เพื่อนๆนะคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ จะมีรสชาตินะคะ <coughs> อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ทำกับน้ำพริกกะปินะคะ จิ้มนะคะ อืม อร่อย อร่อยเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แต่พอมันสุกนะคะ เพื่อนๆ พอมันสุกคาต้นแล้วนะคะ นี่นะคะ บอกทานได้เลยนะคะ รสชาติของเขาจะหอมหวานอร่อยนะคะ เพื่อนๆนะคะ อันนี้คือมะม่วงแก้วนะคะ มะม่วงแก้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ นะคะ นะคะ ตอนนี้หัวเหลืองนะคะ จากต้นเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ยังไม่ทันจะสุกดีนะคะ หัวกำลังเหลืองนะคะ ไปทำน้ำพริกปลาหวานนะคะ เพื่อนๆนะคะ ไปทำน้ำพริกปลาหวานรับประทานนะคะ อันนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ ทำน้ำพริกปลาหวาน น้ำพริกกะปิก็ได้นะคะ อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ เพื่อนๆนะคะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แต่ถ้าได้สุกเนี่ยค่ะ สุกนี่คือจะหอมหวานอร่อยเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ถ้าสุกนะคะ รสชาติจะหอมหวานอร่อยเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ ค่ะสุกนะคะเนี่ยอันนี้สุกคาต้นเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะดกมากเลยค่ะปีนี้นะคะ นะคะถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ฤดูของเขานะคะก็จะมีขึ้นนะคะแต่มันก็จะไม่มากนะคะแต่ก็มีให้พอรับประทานอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะนี่นะคะพอให้รับประทานอยู่นะคะถ้าไม่ใช่หน้าของเขานะคะแต่ถ้าเป็นหน้าของเขานะลูกดกมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ลูกดกมากนะคะหอมหวานอร่อยนะคะเพื่อนๆนะคะนี่นะคะหาทานยากนะคะมะม่วงแก้วเนี่ยค่ะแต่นะคะ ถ้ามันเป็นลูกเขียวนะคะลูกดิบๆนี้นะคะเขาก็จะนำไปดองนะคะนำไปดองเป็นมะม่วงแก้วนะคะเพื่อนๆนะคะนำไปดองนะคะเนี่ยค่ะนำไปดองก็อีกรสชาติหนึ่งนะคะ นี่นะคะนำเก็บไว้รับประทานนะคะเพื่อนๆนะคะอร่อยอร่อยนะคะหอมหวานอร่อยเลยนะคะเพื่อนๆนะคะนี่นะคะคือมะม่วงแก้วนะคะเพื่อนๆนะคะเห็นไหมคะ นี่นะคะรสชาติของเขานะจะอร่อยนะคะเมื่อยามสุกนะคะเพื่อนๆนะคะแต่หัวเหลืองๆก็น่ารับประทานนะคะเพื่อนๆอร่อยอร่อยนะคะรับประทานแล้วก็จะอร่อยนะคะเพื่อนๆนะคะวันนี้ก็มาพามาชมนะม่วงแก้วนะคะหารับประทานยากนะคะเพื่อนๆนะคะอันนี้ของเรานะคะเก็บจากต้นเลยนะคะอันนี้สุกคาต้นเลยนะคะเพื่อนๆนะคะมะม่วงแก้วของเรานะคะสุกคาต้นเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ มีไว้รับประทานนะคะ นี่นี่นี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนะคะดูนะคะมะม่วงแก้วของเรานะคะ หารับประทานยากนะคะช่วงนี้นะคะแต่พอดีช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็นฤดูกาลของเขานะคะก็จะเต็มต้นเลยนะคะ ทานไม่หวั่นไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะมามาเพื่อนๆมาชมกันนะคะมาชมแล้วก็มารับประทานกันนะคะมะม่วงแก้วนะคะรสชาติหอมหวานอร่อยนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ มะม่วงแก้วของเรานะคะรสชาตินะคะหอมอร่อยอร่อยนะคะปลูกก็ง่ายนะคะเพื่อนๆนะคะ เราทานเสร็จใช่ไหมคะเราทานเสร็จลูกสุกๆเนี่ยค่ะถ้าจะเป็นลูกสุกๆใช่ไหมคะเพื่อนๆนะคะอันนี้นะคะลูกสุกๆทานแล้วนะคะ เราก็นำเมล็ดของมันไปเพาะก็ได้นะคะนำเมล็ดไปเพาะนะคะ แล้วก็นำไปปลูกนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะต้นของเขาก็จะเป็นต้นที่เจริญเติบโตง่ายนะคะ แล้วก็ พอมีรับประทานได้ง่ายนะคะเพื่อนๆบ้านไหนมีไว้นะคะโอ้โหดีมากเลยนะคะมะม่วงแก้วของเรานะคะอันนี้พันธุ์ดีนะคะลูกใหญ่นะคะเพื่อนๆรสชาติก็หวานหอมอร่อยนะคะเพื่อนๆนะคะนี่นะคะเรานำไปทานกับ กะปิก็ได้นะคะน้ำปลาหวานก็ได้นะคะ มันก็จะมีรสชาติเปรี้ยวหน่อยนะคะพอหัวเหลืองๆขึ้นมานะคะก็จะมีรสชาตินะคะ อมหวานอมเปรี้ยวนะคะก็จะมีรสอมหวานอมเปรี้ยวนะคะ ถ้าหัวเหลืองๆขนาดนี้ค่ะก็จะอมหวานอมเปรี้ยวนะคะแต่ถ้าเขาสุกเต็มที่แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะนี่นะคะถ้าสุกเต็มที่แล้วนะคะเนี่ยนะคะจะหวานเลยนะคะหวานหอมอร่อยเลยนะคะเพื่อนๆนะคะอันนี้นะคะ อ่าเห็นแล้วน้ำลายไหลแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ เนี่ยฟางนะคะมะม่วงนะคะมะม่วงแก้วของเรานะคะเพื่อนๆนะคะน่ารับประทานนะคะนี่นะคะมีไว้นะคะรับประทานต้นของเรานะคะบ้านสวนของเราก็จะมีมะม่วงหลายชนิดหลายพันธุ์นะคะมีทั้งมะม่วงเขียวเสวยมะม่วงอกร่องมะม่วงแก้วนะคะมะม่วงแก้วเนี่ยกินไม่หวั่นไหวเลยนะคะกินตลอดเลยนะคะมะม่วงแก้วนะคะรสชาติของเขาก็จะหวานหอมอร่อยนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะมะม่วงแก้วของเรานะคะจะมีรสชาตินะคะอร่อยอร่อยนะคะนะคะและฤดูนี้นะคะก็จะขึ้นมากมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะนี่นะคะวันนี้นะคะพามาชมมะม่วงแก้วนะคะเมื่อคลิปที่แล้วเราพาเพื่อนๆไปชมต้นมะม่วงแก้วแล้วใช่ไหมคะวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะมาดูผลของเขาที่สุกคาต้นนะคะอันนี้สุกคาต้นนะคะเพื่อนๆนะคะเป็นธรรมชาติเลย